สองนิ้วเคาะดึงดูดความโชคดีศาสตร์ EFT Meridian คล้ายการฝังเข็มโดยไม่ต้องใช้เข็มโดยการ ใส่ประจุบวกแห่งความโชคดีหรือการโปรแกรมจิตนะคะหรือใส่พลังงานบวกแทนพลังงานลบที่บล็อกตามเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ความเชื่อที่จำกัดของเรานะความความเครียดความวิตกกังวลนะคะความเศร้าความเสียใจนะคะ พลังงานเหล่านั้นความเชื่อแบบนั้นหรือว่าความคิดต่างๆอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เรา นะคะได้สร้างขึ้นนะคะตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงปัจจุบันความรู้สึกเหล่านั้นพลังงานเหล่านั้นยังบล็อกอยู่ในร่างกายเรานะคะก็จะทำให้เราไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้นะคะหรือว่าเออเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึง เอ่อไม่สามารถ break through นะคะหรือว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆสักทีนะคะก็เพราะว่ายังมีพลังงานลบเก่าๆนั่นเองนะคะฝังอยู่ในร่างกายฉะนั้นวันนี้จะให้เราใส่พลังงานบวกแทนค่ะ อ่ะ ดึงดูดความโชคดีนะคะด้วยสองนิ้วเคาะค่ะ อ่ะนะคะ ฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลาฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลาฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา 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 ฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลาฉันเป็นคนโชคดีตลอดเวลา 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 นี่คือตัวอย่างการเคาะเทคนิค EFT นะคะส่วนการล้างพลังงานลบและก็รายละเอียดต่างๆเชิงลึกนะคะสามารถติดตามครูที่หน้าเพจนะคะหรือว่าเข้ามาเรียนรู้ปรับสภาวะอารมณ์ให้อยู่ในสภาวะงดงามในห้อง วี ไอ พี ได้ค่ะส่วนในเรื่องของ EFT ในระดับลึกนะคะรวมทั้งการล้างพลังงานลบแล้วก็การ บำบัดนะคะสมาธิบำบัดด้านการเงินนะคะก็รายละเอียดเชิงลึกก็สามารถ เรียนในคอร์สได้เป็นกลุ่มปิดนะคะ ใครสนใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองก็พาตัวเองมาเจอครูแล้วพบกันค่ะ